ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ปิดให้บริการอีกครั้ง เนื่องจากมาตรการจำกัดโควิดของจีน เพียงไม่กี่วันหลังจากกลับมาเปิดให้บริการ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้ ทางนี้เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์รีสอร์ทระบุในแถลงการณ์เมื่อวันอังคารว่าสวนสนุกจะปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตรการป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาด เราจะแจ้งให้ลูกค้าทราบในทันทีที่เรายืนยันวันที่จะกลับมาเปิดบริการอีกครั้ง ส่วนทางด้านดิสนีย์ทาวน์วิชชิ่งสตาร์พาร์คและโรงแรมรีสอร์ทอีกสองแห่งจะยังมีการเปิดให้บริการตามปกติ และพร้อมที่จะคืนเงินหรือเปลี่ยนเป็นบริการอื่นสำหรับลูกค้าทุกคนที่ได้รับผลกระทบในช่วงเวลานี้ ทั้งนี้ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้เพิ่งกลับมาเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังปิดบริการเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามประกาศของรัฐบาลเทศบาลนครเซี่ยงไฮ้นั่นเอง